ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เอ่อสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ <coughs> ก็อยู่กับผมแบงค์ นิรัน หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลินครับ อืมก็วันนี้ก็ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคุณปู่อีกแล้วครับ วันนี้ทำงานล่องรางครับ อืม ชาวนาก็มาเต็มเลยครับ เออปัญหาคือน้ำมีครับแต่น้ำไม่มาครับ น้ำมีแต่น้ำไม่มาครับต้องทำการ ลองรางครับ ลองรางกันยาวๆไปครับ นะ อีกสักครู่ก็คงทะลุแล้วครับ โย ก็อยู่กับคุณปู่ครับ ปี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามนะครับ ยังแรงดีไม่มีตกนะครับคุณปู่ของเรา ก็ อยากดูครับอยากรู้ครับว่า จะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับทำงานนี่ไม่มีงอแงครับ สำหรับเจ้าคุณปู่ของเรา ทำงานทั้งวันครับ อืมก็ มีสั่นๆนิดหน่อยครับ ก็ถ้าภาพสั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี กล้องไม่มีระบบ กันสั่นนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามรับชมครับ ก็ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับก็จะอยู่กับ งานตัวนี้นะครับ สองถึงสาม วัน ก็จะทยอยลงคลิปให้ พี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะครับ มันร้ายครับคุณปู่มันร้ายครับ ดูทรงครับ บุ้งกีรวมๆครับ นี่ก็ นู่นนะครับไปสุดตรงที่รั้วตรงนู้นนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ทำงานดีครับทำงานตลอดครับไม่ต้องพักผ่อนเลยนะครับ เป็นงบ นะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะ นะครับ ชี้สนั่นแล้วครับ มีหลักครับ หลักโฉนดมาครับ ก็ทำการ ภาพสั่นครับ มุงกีไม่ดังไม่ใช่คุณปู่ครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ เพิ่งปลุกจากการตื่นจากการหลับไหลมาประมาณสองปีครับ ปลุกออกมาได้สองปีแล้วครับ หมดไปหมดไปหลายครับหมดไปเยอะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> จะรอทำมุ้งกีนะครับ จบงานทำมุ้งกีก่อนเลยครับ บางมากครับตอนนี้นะ ครับก็ รูปถนนให้เขาด้วยนะครับไม่ใช่คันนะครับ ไปทำถนนให้ไป ในตัวเลยครับเอาดินมากลบถนนนี่แหละครับ แอร์มีครับแต่ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าบรรยากาศยังเย็นๆอยู่นะครับ สังเกตจากการใส่เสื้อหนาวครับ เสื้อกันหนาวครับ ก็ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำนานะครับ ไถตากทิ้งไว้ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ทำนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทำนาปรังนะครับตรงนี้ อือหือ ยอดครับ กระจกก็ใสๆหน่อยนะครับ ทำการเปลี่ยนกระจกมาใหม่ครับ ทำแตกครับวันนั้น <laughs> กระจกหน้านะครับ ไม่โดนอะไรครับ แต่ว่ามันหลุดรางครับ รางมันหลุดครับ กระแทกหัวผมเลยครับ กระแทกหัวคนแตกครับ หัวคนไม่แตกนะ กระจกแตกนะครับ ทำการเปลี่ยนกระจกใหม่ครับ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เนิบๆ ไม่ต้องรีบอะไรมากมายครับ โอ้โหเปลี่ยนมุมกันหน่อยครับ โอ้โหโคตรแรงครับอืมอืม <laughs> ถ้าไปอันตรายครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับอืมอืมภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ โอ้ ซูมทำไมครับโอ้ หนึ่งจุดสามก็ชมกันต่อครับ ชมกันยาวๆเลยครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนมุมกันครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีน้ำมันเยิ้มนิดหน่อยนะคุณปู่ แบบเดิมครับ ตามสเต็ปของเขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิป ที่ผมลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ